สวัสดีค่ะ มาพบกับ yaya พาตะลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาตะลุยของจริงนะคะ นี่ คนพาเราไปก็คือวรวิทย์นั่นเอง แต่ว่ายังไม่ถึงไหนนะคะ ยังไม่ทันไรเลยรถก็คือมีปัญหาแล้วไม่รู้ว่ามันมีเสียงดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะคะ ไม่แน่ใจว่าอะไรไปกระทบกับอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราหาต้นเหตุก่อนนะคะ ว่ามันมาจากตรงไหนนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะไปที่หมู่บ้าน ปักคาใหม่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า หมู่บ้านปักคานะคะ เป็นหมู่บ้านของชาวเขา ชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะ ซึ่ง ช่วงหน้าฝนเนี่ยพอเราไปมาแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไปกันแค่สามคน รอบที่แล้วเราไปกันหลายคนเลยนะคะ ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเราไปหาต้นเหตุเสียงของรถวรวิทย์ก่อนนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ ยังไม่ทันอะไรเลยต้อง สรุปเป็นอะไรวรวิทย์
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ใช่ไหม
อะไรมันดังแต๊กแต๊กแต๊กอ่ะ
เออแต่เสียงดังมากเลยนะ เมื่อกี้อยู่ที่บ้านไม่ดังใช่ไหม
ไม่มาได้หนึ่งกิโลก็ดังละ
อ๋อ
ไม่รู้เป็นอะไร
อ่ะมาดูกันว่าจะหาต้นเหตุเจอหรือเปล่า แล้วก็เราจะได้ออกเดินทางกี่โมงนะคะ ระหว่างรอหมู่เอ่อวรวิทย์ซ่อมรถนะคะ ก็มาเจอลำห้วยลำธารนะคะ ตรงนี้ก็บรรยากาศก็จะสดชื่นเย็นๆนะคะ เพราะว่ามีน้ำไหลผ่าน ฝั่งนู้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นไร่ของชาวบ้านแถวนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ปลูกอะไร หญ้าก็เลยขึ้นรกเต็มไปหมดเลย พอซ่อมรถเสร็จนะคะ เราก็จะเดินทางกันต่อเลยนู่นวรวิทย์ซิ่งได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ นู่นหมูอ้วนอยู่ข้างหลังนู่นเลย ไปกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้คือชันมาก ชันด้วยโค้งด้วยนะคะ ดีเลยค่ะ ก็จะมี ทาง เอ่อเขาเรียกถนนคอนกรีตเป็นช่วงๆนะคะ บางช่วงก็เป็นดินนะคะ แล้วก็โค้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เรียกว่าโค้งอันตรายเลยก็ได้นะคะ แต่ที่มาช่วงนี้อ่ะดีก็คือ ทางไม่ลื่นนะคะ เราสามารถซิ่งได้เลย ไม่ใช่นะคะ <laughs> ซิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าโค้งค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ทางเนี่ยแคบ แต่ว่าไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ย พอเราเข้ามัน มันเป็นหมู่บ้าน อ่าเขาเรียกว่าหมู่บ้านห่างไกลนะคะ เป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยมีคนเข้ามา ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่หรือว่าเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีคนเข้ามานะคะ แทบ ตั้งแต่ที่เอ่อเข้าทางที่มาปุ๊บ ในหมู่บ้านเนี้ยก็คือ ยังไม่สวนกับรถยนต์เลยนะคะ ยังไม่เจอยังไม่เจอรถสวนสักคันเลย เจอแต่ส่วนใหญ่เจอแต่มอไซค์นะคะ เราก็ มาถึงตรงที่ตอนนั้นเนี่ยรถติดกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือไปสบายชิวๆนะคะ นี่มาถึงบนยอดนี้ละ ต่อไปก็จะลงเขานะคะ โอ้โอ้ ตรงนี้เนี่ยก็ถนนก็มีชื้นๆบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับลื่นมาก มาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นวิวชัดขึ้นนะคะ เห็นภูเขาชัดเลย เฮ้ย ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะคะทุกคนถึงแม้ว่าทางมันจะแห้งแล้ว แต่ว่ามันขึ้นเขาลงเขาแล้วก็มันมีทางโค้งเยอะด้วยนะคะ ลงก็คือลงสุดเลยนะคะ ขึ้นก็คือขึ้นสุดเลย แล้วก็ หลายๆจุดที่รอบที่แล้วพวกเรารถติดกันทุกจุดน่ะก็คือสามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะว่าหลังจากที่หมดหน้าฝนเนี่ยเขาก็ เอารถเนี่ยมาถ่ายทางนะคะ บางจุดเนี่ยเขาก็เอารถมาถ่ายทางทำให้ทางเนี่ยมันเรียบนะคะ ไม่ค่อยขรุขระเท่าไหร่ก็ทำให้ไปง่าย จุดนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ช่วงนั้นเนี่ยถนนลื่นมาก ขาลงก็คือกรี๊ดกันเป็นแถวนะคะสาวๆส่วนหมูอ้วนกับวรวิทย์ก็ไปก่อนละ ก็จะ yaya ก็จะตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะตามสองคนนั้นไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะหลงกันซะก่อน มาถึงกันแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็จะขึ้นไปทางนี้นะคะ
นะ
ยัง
เอาวรวิทย์อะ
ยัง อยู่นี่ไง
อะไร
ไปตามเพหมดเด้
นี่เลยหมู่บ้านกลางป่ากลางหุบเขานะคะ เจอคุณ ตอนนู้นเราก็ไปทางนี้เลย ไปตามทางเรื่อยๆ
คนละเรื่องกับหน้าฝนเลยนะ
เออ
หน้าฝนนี่
รถไถเก๋ใหม่ก็
รัก
ใช่เขาว่าโอเคไหม
เขาทำถนนนั้นกว้างขึ้นเนาะ
อืม
ใช่ไหม
พ่อหรือเปล่า
วรวิทย์บอกว่าลำนี้ไม่เห็นงูเลย
งูอยู่ที่ไหน
เออนั่นแหละ
<laughs> งูอยู่ที่ไหน ไม่เห็นอะไรหรอกมองทางอย่างเดียว
เออ แค่มองทางก็ยากแล้วไงอะ
เดี๋ยวเราสามคนก็จะ ขับรถขึ้นไปข้างบนนู่นเลย ก็คือมาถึงแล้วนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ข้างบนนี่มาเจอชาวบ้านเขากำลังซ่อมรถกันอยู่นะคะ เมื่อกี้ถามแล้วเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ขายนานแล้วดูเด็กๆ ว่ากับวรวิทย์อยู่ข้างบนนู่น Marker เลยวรวิทย์ marker เลยวันนี้
เขาไม่ขายแล้วใช่ไหม
เออเขาบอกว่าไม่ขายนานแล้ว
อยาก
<laughs> นี่นะคะ
กินแห้วเลย
ลมเย็นสบายนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะ ลงไปข้างล่างกันเลย แต่ว่าเราจะไปทางนี้เลยนะคะ
ทางนี้เลยใช่ไหม
เออ
ตอนนี้นี่ยังไม่เคยลงไป
วันนั้นที่ครูสันลงไปไง
ไปแล้วก็ค่อยย้อน
เออใช่
ไปทะลุนู่นเลย ไปใช่นี้
มีชาวบ้านนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้นะคะ ลงมานิดหน่อยนะคะ มาเจอพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาหรือชาวปกยอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ เข้าวัดชอบเข้าวัดทำบุญนะคะ จะชมวิว รอบๆสักหน่อยแล้วกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขานะคะ บรรยากาศดีร่มรื่น แล้วก็มีแค่ไม่กี่หลังคาเรือนนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เมื่อกี้ yaya ก็ขับมาจากทางนี้นะคะ ทุกคนขับมาเรื่อยๆเนี่ย หมูอ้วนกับวรวิทย์หายไปไหนแล้ว มาถึงตรงนี้เป็นทางแยกนะคะ ซ้ายขวา คิดว่าน่าจะเป็นทาง ขวานะคะ เข้าหมู่บ้านแล้วกัน ทางซ้ายนี่น่าจะเป็นทางที่ตอนนั้นที่พวกเราไปกันนะคะเดี๋ยวไปตามหาสองคนนั้นกัน รู้สึกว่ามารอบนี้หมู่บ้านเปลี่ยนไปเยอะนะคะทุกคน
เรียบเรียน
ไปถึง
ร้านเดิมมาอยู่ข้างล่างแต่ร้านก็ไม่เปิด
อ๋อแล้วเมื่อกี้เราไม่เปิดใช่ไหมไปดูมาใช่ไหมอ๋อฉันไม่ได้ไปไง ก็นึกว่าเขาย้ายมา แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะนะทุกคนทั้งเส้นทงเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของข้างในนู่นกันนะคะ ดูเด็ก
พันขอละห้าสิบ
ๆ นี่ดูเด็กๆน่ารักตะมุตะมิเอ้ย โอ้โห
ไปดู ลุยซื้ออะไรมากินได้แล้วบ้าง
ยังเลย
อุ้ยดูอุ้มลูกหมาน่ารักมาก
ไปทำมือกลับบ้านนี่จะไม่มี
ไม่เอา ดูนะโอลวิทเปิด
พวกเราก็จะเดินทางกลับกันเลยนะคะนี่ หมูอ้วนนี่สบายนะคะ ไม่ต้องแบกให้หนัก ไม่ต้องแบกให้เหนื่อย
ว่าเจ็บตัวมาดีอยู่นี้
โอเค เรียบร้อยได้ของดีแล้วกลับบ้านได้
วรวิทย์รู้สึกว่าแก้มแดงๆนะ
เอ่อ ตอนนี้ตาแบบ ลายๆหน่อยแต่ว่า
เห็นดาวแล้วว่า
สบายอยู่ ไม่มีอะไร
โอเคนะพวกเราก็จะไปกันเลยนะคะ โอ้โหยกล้อโชว์ด้วย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวย่าก็จะขอปิดกล้องตรงนี้แล้วละกันนะคะ เพราะว่ากินหมดไปประมาณห้าแก้วนะคะ ชิมนะคะ ชิมหมดไปประมาณห้าแก้วก็ มึนนิดเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะคะ ยังกลับบ้านได้อยู่ ยังจำทางกลับบ้านได้อยู่นะคะ ส่วนหมูอ้วนเนี่ยกับวรวิทย์เนี่ยไปก่อนละ เออจะดูต่อก็ไปดูได้ที่ช่องของหมูอ้วนกับวรวิทย์เลยนะคะ yaya ก็จะขอตัวลาตรงนี้แล้วละกันค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย